สวัสดีค่ะ
ครับ
ผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กับช่อง Measuretronix Channel วันนี้นะคะไอจะมีดารารับเชิญมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Partial Discharge นั่นก็คือพี่จิรายุไทยประเสริฐนะคะหรือว่าพี่ก่อนนั่นเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะไออยากจะถามพี่ก่อนว่าไอ้ Partial Discharge เนี่ยมันคืออะไร
อ่า Partial Discharge นะ ถ้าแปลตรงตัว
อืม
นะ มันคือการคายประจุบางส่วน
อือฮึ
อ่า partial แปลว่าบางส่วน discharge ก็คือคายประจุ อ่า เพียงแต่ว่า เอ่อ ถ้าเราไปพูดว่าการคายประจุบางส่วนแล้วคนนึกไม่ออกว่าเฮ้ยจริงๆคืออะไร มันเป็นศัพท์ค่อนข้างเฉพาะทางช่างเทคนิคเท่านั้นที่รู้
อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าอธิบายให้ง่ายจริงๆมันคือปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าปรากฏการณ์หนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นผ่านช่องว่างอากาศ โดยเฉพาะฉนวนของอุปกรณ์ไฟฟ้า และโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูง
อืม
ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสายไฟ มอเตอร์ หม้อแปลง หรือน้ำมันในหม้อแปลงถ้าเกิดฟองอากาศใช่ไหม นั่นก็เกิด Partial Discharge ได้ ก็เกิดการคายประจุบางส่วนได้
อืม แล้วอย่างที่เขาบอกว่า Partial Discharge เนี่ยมันมีหลายชนิดเลยพี่ก่อน
ใช่
ยกตัวอย่างได้ไหมว่ามันมีกี่ชนิด
อ่าก็ขึ้นอยู่กับว่าฟองอากาศหรือช่องว่างอากาศเนี่ยมันไปเกิดขึ้นตรงไหน
มันมีอะไรบ้าง อืม
อ่า ถ้า ถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นในเนื้อฉนวน อ่า อันเนี้ยเขาเรียก internal partial discharge มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ ก็เกิดขึ้นจากโรงงานผลิตฉนวนเลย
ใช่
เขาอาจจะใช้โมของตัวเป็น พี วี ซี อ่ะ ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเกิดช่องว่างอากาศที่อยู่ในเนื้อฉนวน เออ อย่างเงี้ย ซึ่งคน <laughs> เราอยู่เรามองเห็นสายไฟจากข้างนอกเราไม่มีทางรู้ใช่ไหม
ใช่
อ่า แต่มันเกิดข้างในอย่างเงี้ยครับ พอมันเกิดเป็น เป็นฟองอากาศหรือช่องว่างที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ มันก็เกิดปรากฏการณ์ Partial Discharge เนี่ยผ่านช่องว่างอากาศเนี่ยได้ด้วย
แล้วความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่ก่อนลองยกตัวอย่างให้ฟัง
โอเค คือ คือพอมันเกิดการคายประจุบางส่วนเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันกลาย อ่า มันคายประจุแบบไม่สม่ำเสมอเนาะมันเกิดเป็นปั๊บๆเนี่ย
อืม
มันจะค่อยๆทำลายเนื้อฉนวนเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ทำลายทีละนิดทีละน้อย ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ทีนี้เราต้องคิดอย่างนี้ว่า เนื่องจากว่ามันเราจะซีเรียสมากในระบบไฟฟ้าแรงสูง ทีนี้ลองนึกภาพสมมุติว่ามันเพิ่งเริ่มเกิดแล้วเรารู้
อืม
เราจะแก้ทัน
อืม
แต่ถ้าเพิ่งเริ่มเกิดนะ แต่เราดันไม่รู้ เราปล่อยปัญหานั้นทิ้งไว้ มันจะค่อยๆเกิด ค่อยๆเกิด มันจะค่อยๆพังไปเรื่อยๆฉนวนเนี่ยครับ
อืม
มันจะพังไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันพังแบบสุดๆละนะ ก็คือ breakdown คือเป็น critical แล้วก็คือเกิดการลัดวงจรสมบูรณ์ ทีนี้น้องไอายลองนึกภาพ แรงดันไฟฟ้าระดับกิโลโวลต์ และเกิดการลัดวงจร
อืมฮึ
นะมันจะรุนแรงแค่ไหน พูดง่ายๆไฟไฟดับที่เขากลัวมากนะ ไฟอย่างอย่างโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยเวลาไฟดับเนี่ยโอ้โห มันมันเทียบอะไรไม่ได้เลย ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะ คือมันรุนแรงมาก หรือไฟไหม้ นึกภาพนะครับ
อืม
ถ้าลัดวงจร
ปกติเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงมันจะเป็นปะปะปะอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอ่ะพอมันเกิดปะเนี่ยคือมันมันเรื่องใหญ่ละ
อ่า
ใช่ไหม
คือการเกิดเสียงที่เราได้ยินแปลว่าเกิดเยอะแล้ว
อ่าฮะ
อ่าเกิดเยอะแล้วบางครั้งพอมันเกิดเยอะแล้วเนี่ยเราจะไปแก้มันเนี่ยบางครั้งไม่ทันแล้วอาจจะเกิดเหตุซะก่อน
อืมแล้วถ้าอย่างสมมติว่าไอเนี่ยมีแค่กล้องถ่ายภาพความร้อนอย่างเงี้ยพี่ก่อน
โอเคไหม อ่า
เราสามารถดูได้ไหมว่าอ่ะมันเกิดขึ้นหรือว่าจุดเริ่มต้นของ Partial Discharge เราสามารถรู้ได้
เราเราแยกกัน
เอา
คือความร้อนเกิดจากความต้านทาน
อืม
เวลาตัวนำกับตัวนำเชื่อมต่อกันนะครับแล้วเชื่อมต่อกันไม่แน่น
อืม
เกิดช่องว่างเป็นความต้านทาน อันนั้นจะเป็นเรื่องของกระแสไฟฟ้า อ่าก็นั่นคือเกิดความร้อน แต่ Partial Discharge ต่างกันนะครับปรากฏการณ์ Partial Discharge บางครั้งไม่ได้เกิดความร้อน
อืม
โดยเฉพาะจังหวะที่มันเพิ่งเริ่มเกิด
อืม
โดยมากเนี่ยเราอาจจะต้องแก้ไขตั้งแต่ตอนเริ่มเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเสียหายเยอะ
อืม
นะครับเพราะนั้นตอนนั้นเราจะมองไม่เห็น
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อกี้ย้อนกลับมาที่น้องอายถามพี่ว่า Partial Discharge มีกี่ชนิดใช่ไหม
อืม
Partial Discharge หลักๆเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามชนิด นะครับหนึ่งก็คือภายในหรือ internal
อืม
อันนี้ก็คือเกิดจากเนื้อฉนวนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะโรงงานผลิตผลิตมาสายไฟไม่ดีนะ
อืม
อันที่สองคือเกิดขึ้นเป็น surface เกิดขึ้นที่ผิวของสาย อาจจะเกิดจากการติดตั้งที่ไม่สมบูรณ์
อืม
สายไฟแรงสูงนึกภาพเนาะเราต้องการเนื้อที่เรียบใช่ไหมลากสายไม่ดีนะสายไปครูดกับอะไรฝาท่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเกิดเป็นเป็นรอยถลอกรอยถลอกก็เหมือนเป็นช่องว่างอากาศอันหนึ่งเห็นไหม
อืม อื ม
อย่างเงี้ยเราเรียก surface หรือผิว
อืมแล้วอีกอย่างนะคะอีกอย่าง
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนี่เรามองในเรื่องของสายส่ง
อ่า
สายส่งระบบสายส่งของไฟฟ้าแรงสูงก็คือเรื่องของ corona discharge เราเรียกโคโรนาเป็นปรากฏการณ์หนึ่ง ครับสามอันเนี้ยนะครับก็คือ
อืม
เราเรียกรวมกันว่าคือ Partial Discharge นะครับ
โอเคแล้วไออยากรู้ว่า อ่ะพอเราพอมันเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเราจะได้ยินแค่เสียงแล้วอยากรู้ว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรพี่ก่อนที่มันสามารถรู้ได้ว่าอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิด
อ่า
พี ดี ละแล้วมันจะเกิดความเสียหายตามมา
โอเค นี่แหละครับจริงๆแล้วน้องไอน้องไอต้องบอกงี้ก่อนว่า ถ้าเราได้ยินเสียงแล้วนะ
อืม
นั่นแปลว่าเกิดเยอะแล้ว
อือฮึ
อ่าซึ่งไม่ทัน
ใช่
นะครับแต่ Partial Discharge เนี่ยเขาวัดกันตอนที่ยังไม่รู้หูเรายังไม่ได้ยิน
อ่า
อ่าเราเราจะต้องใช้เทคนิคหลักๆเลยก็คือว่าเราใช้อัลตราโซนิก ตอนนี้เป็นเทคโนโลยีที่นิยมกันมากที่สุดจริงๆแล้วมันเกิดหลายปรากฏการณ์นะ
อืม
มันเกิดเสียงใช่ไหมก่อนที่เสียงจะเราจะได้ยินผ่านหูเราเนี่ยนะครับจริงๆมันเกิดในย่านอัลตราโซนิกที่หูเราไม่ได้ยินก่อน
อืม อื
แต่สุนัขอาจได้ยินนะ
ม อ้าว
<laughs> เอาสุนัขนี่สมมติเดินผ่านไปที่
ก่อน งั้นแสดงว่าเราก็ต้องจ้างสุนัขไปฟังก่อน
<laughs> อ่า
อ๋อ
นะ ยากมากนะคือคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นความถี่ที่ที่เราไม่ได้ยินนะครับเป็นความถี่อัลตราโซนิกนะก็จะมีเครื่องมือบางชนิดที่ตรวจวัด
อือหือ
Partial Discharge ผ่านการได้ยินของเสียงอัลตราโซนิกตัวนี้
อืมขออธิบายหลักการคร่าวๆนิดนึงได้ไหมพี่ก่อน
ได้เลยนะครับ ก็พอมันมีปรากฏการณ์ Partial Discharge นะครับสิ่งจริงๆมันมีหลายปรากฏการณ์ที่ออกมานะ
อือหือ
มีทั้งปรากฏการณ์ไฟฟ้าที่เป็นรูปแบบของแรงดัน มีปรากฏการณ์ของกระแสไฟฟ้าที่เป็นความถี่สูงอ่าเราเรียกว่า High Frequency Current Transformer อย่างเงี้ยนะ
อืม
กับอีกอันหนึ่งก็คือ Ultrasonic นะครับทีเนี้ยไอตัว Ultrasonic ที่เกิดขึ้นสอดคล้องกับ Partial Discharge เนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีการเกิด Partial Discharge ไหมเนี่ยนะครับเครื่องมือที่วัด Ultrasonic จะต้องมีการวัดเทียบกันกับความถี่ทางไฟฟ้าด้วย
อืม
น้องอาจจะเห็นภาพมากขึ้น
อืม
นะครับว่าถ้ามันเกิดปัญหา Partial Discharge ขึ้นจริงเนี่ยนะครับเสียงนั้นเป็นเสียง Partial Discharge จริงๆเนี่ยมันจะมีรูปแบบแพลตฟอร์มของการเกิด นะเหมือนกับฟองสบู่แตกนึกภาพเงี้ยฟองสบู่ปะแปะที่ต้องต้องอายบอกว่าเปรี้ยเปรี้ยเหมือนแก้วแตกอะจริงๆก็คือเหมือนคล้ายๆกับฟองสบู่แตกเสียงคล้ายๆงั้นเพียงแต่ว่าฟองสบู่นั้นน่ะเกิดซ้ำ
อ่า
ในความถี่ของ power frequency
อืม
อย่างบ้านเรา ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
sine wave ก็จะเป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์วนไปเรื่อยๆ
อืม
นะมันก็จะเกิดเสียงที่สอดคล้องกับ frequency ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี้ยเกิดขึ้นเป็น pattern เดิม
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเป็น pattern เดิมที่สอดคล้องกับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ของระบบไฟฟ้า นั่นนั่นแปลว่ามีความเสี่ยงสูงละที่จะเกิด partial discharge
อืม
อ่าโอเคไหมครับ
โอเค
ลองลองเราเรามองดูอย่างนี้นะครับ ที่บอกว่าปิด internal นะครับส่วนใหญ่ระบบไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะครับ ก็มักจะอยู่ข้างในนะ อยู่ข้างในตู้ตู้สวิตช์เกียร์เปิดไม่ได้
อืม โอเค
นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ เทคนิคต้องบอกอย่างนี้นะครับ อาจจะไปวัดแรงดันที่โครงตู้นะครับ ซึ่งเครื่องมือก็จะเป็นแบบหนึ่ง
อืม
กับอีกแบบหนึ่งถ้ามันเปิดโล่งอย่างเช่นโคโรนา
อ่า
อย่างคนใช้โคโรนาพวกนี้ครับโคโรนาพวกสายส่งพวกเนี้ยสายส่งเนี่ยพอเวลามันเกิด partial discharge มากๆเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตัว ออกไซด์ขึ้นที่บริเวณที่เกิด นะครับออกไซด์ตรงนั้นก็จะเกิดสะสมสะสมไปเรื่อยๆออกไซด์นั้นมีสภาพกัดกร่อน
อืม
ซึ่งมันจะเป็นสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้มันขาดออกจากกัน
อ่าโอเค
อ่าอย่างเงี้ยเพราะนั้น
เป็นอย่างนี้
ก็ ผลกระทบของ partial discharge โดยเฉพาะระบบไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเราเจอเยอะมากนะ
อืม
เพียงแต่บางครั้งมันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราไม่ได้ไปดูไงเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น partial discharge อย่างสมมติมันระเบิดตุ้มไปแล้วเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอ่ะจริง
อ่าโอเค
ๆ แล้วมันเกิดจาก partial discharge เพราะเราไม่เคยวัดมาก่อนนะครับแต่ว่าความเสียหายตรงนั้นมหาศาลครับ
อยากจะให้พี่กอดลองยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆในรอบตัวอย่างเช่นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็
ลองยกตัวอย่าง
คือจริงๆแล้วก็มันพูดยากเนาะว่ามันเกิดขึ้นจาก partial discharge หรือเปล่า
อ่า
แต่เอาเป็นว่า ความขัดข้องในระบบไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะครับ อย่างเช่นไฟดับโดยที่ไม่ทราบสาเหตุมาก่อน แล้วนึกภาพนะเอ่อลายผลิต <laughs> ใส่วัตถุดิบเข้าไปแล้ว แล้วมันไฟดับกระทันหันจากไฟฟ้าแรงสูงอย่างเงี้ยครับ แล้วระบบ backup ทำงานจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันก็เสียหายเยอะ
พอดีวันนี้นะคะพี่ก่อนไอเนี่ยมีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งมันชื่อว่า Acoustic Camera
อ่าวันนี้วันนี้เอามาหรือเปล่าครับ
เอามาแต่แต่ไออยากรู้ว่าหลักการมันทำงานยังไง
อ๋อ
มันส่องยังไงเอ่อพี่ก่อนลองอธิบายให้ไอฟังหน่อย
อ่า อ่า โอเค คือคืออย่างนี้ครับ Acoustic Camera เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเครื่องมือที่มีไมโครโฟน
อืม
ไมโครโฟนนะเป็นส่วนประกอบ
อืม
ก็คือไมโครโฟนทำหน้าที่รับเสียงอ่าเพียงแต่ว่ามันเลือกรับเสียงเฉพาะย่านอัลตราโซนิก
อืมย่านที่เท่าไหร่คะมันความถี่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ก่อน
ความถี่อัลตราโซนิกก็ สิบ กิโลเฮิรตซ์ขึ้นมาจนถึง
อืม
หนึ่งร้อย กิโลเฮิรตซ์เนี่ยจะถือเป็นย่านอัลตราโซนิกซึ่งหูเราอ่ะ
ไม่ได้ยินเนาะ
ไม่ได้ยิน
ต้องเป็น
คือหูหูเรา
สุนัข อะไร
<laughs> หูเราได้ได้ยินความถี่ไม่น่าเกิน สิบ เค เนาะ
อ่า
นะครับ แต่ว่าเครื่องตัวนี้พอมันเกิน สิบ เค ไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นเสียงย่านอัลตราโซนิกซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์ Partial Discharge นั่นแหละ
อืม
นะครับ ซึ่งเนี่ยที่เราเห็นเป็นรูเล็กๆเนี่ยครับน้องไอ
มันคืออะไรคะพี่ก่อน
ไมโครโฟน
อ๋อไมโครโฟน
มันคือไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนที่ที่รับเสียงจากภายนอกเข้ามา แล้วก็เลือกเฉพาะความถี่อัลตราโซนิก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสมมุติว่าน้องไอพูดกับพี่อย่างเงี้ยเครื่องจะไม่เห็นเครื่องจะไม่โชว์เพราะว่าเราพูดกันเนี่ยเสียง
ความถี่มันต่ำใช่ไหมอ๋อแล้วแล้วมันเอามาให้เราเห็นภาพได้ยังไงอะพี่ก่อน
ความเสียงมันความต่ำกว่า ครับ อ่าทีนี้อ่าเนื่องจากมันมีไมโครโฟนไมโครโฟนจำนวนเยอะนะครับไมโครโฟนที่เป็นรูปแบบของ
ค่ะ
array นะครับเราก็มันจะใช้ความหนักเบาดังดังค่อยของตัวเสียง
อืม
นะครับเปรียบเทียบกัน และพยายามจะ map location นั้นน่ะเข้ากับภาพ เพราะนั้นกล้องตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นภาพจริงนั่นแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิด Partial Discharge เนี่ยก็จะถูก match กันกับตำแหน่ง
อื
ที่เกิดกับภาพจริงพอดีทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันเกิด
ม
Partial Discharge ที่ตำแหน่งนี้
ก็คือตัว Partial Discharge ที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดที่ความถี่ที่หูเราไม่ได้ยินเนาะ
ใช่
คือพอเอากล้องส่องไปปุ๊บมันก็เห็นเลยว่ามันเกิดขึ้นเท่าไหร่
ใช่ ใช่ เราไม่ต้องใช้หูเราฟังเพราะหูเพราะหูเราไม่ได้ยินอยู่แล้ว
อืมก็คือง่ายเลย ง่ายเลยทีนี้
ใช่ เราก็เลยเห็นทั้งตำแหน่ง แล้วก็ก็คือจริง ๆ แล้วเครื่องฟังเสียงให้เราแล้ว
อืมมันก็ป้องกันการเกิดก่อนเลยสิเพราะว่าพอได้ยินเสียงแป๊ะเราก็ได้ยินอ้าวมันไหม้ไปแล้วมันเกิดไปแล้ว
ใช่ เออ เออ
แต่พออันนี้ปุ๊บส่องปุ๊บอ่ะเป็นที่เราไม่ได้ยินเห็นก่อน
อะไรเห็นก่อน ใช่เห็นก่อน
อ๋อเราก็จะสามารถ
เราก็จะแก้ไขก่อน เฮ้ยตรงนี้มันมันเพิ่งเริ่มเป็นนะ
เออ อืม
อ่าเพิ่งเริ่มเป็นจริง ๆ แล้วเครื่องพวกนี้ครับ มันดีขึ้นไปอีกในแง่ของที่ว่ามันคำนวณด้วยว่าที่เกิดเนี่ยรุนแรงแค่ไหนด้วยนะ ควรควรแก้เมื่อไหร่
อืม
เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก
อืม
severity นะคือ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 บอกความรุนแรงด้วยว่ารุนแรงแค่ไหนแล้วต้องแก้หรือยัง
แก้เมื่อไหร่ อืม
อ่านะครับ
โอเค
ก็น่าสนใจมาก เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้น้องอายมีมี เอ่อตัว source
อ่ะเดี๋ยวไอจะลอง
standard นะ อ่า
เป็น source standard
เออตัวตัวนี้ตัวนี้ไมโครโฟนใช่ไหมครับอ่าอันนี้ตรงข้ามกันอันนี้คืออะไรลำโพง
ให้ลอง gen ดูว่า ลำโพง ว่ามันจะจับเสียงได้ไหม
<laughs> ใช่ลำโพงที่สามารถจ่ายเสียงออกมาเป็นอัลตราโซนิกอ่าปล่อยเสียงมาเป็นอัลตราโซนิกหูเราไม่ได้ยินนะครับ
อืม
แต่เครื่องเนี้ยจะเห็นโดยที่เครื่องตัวเนี้ยมันสามารถกำหนด
ความถี่
ความถี่อ่าไม่ใช่กำหนดความถี่กำหนดชนิดของ Partial Discharge ได้
อ่าโอเค
นะ
งั้นเดี๋ยวไอลองตั้งพี่ก่อนจะเอาเป็น
อืม อ่าส่วนใหญ่อย่างนี้ครับ พอเราใช้อย่างเงี้ยเนาะก็จะมีมันต้องเป็นพื้นที่ปลอดเปิดโล่งสำหรับ internal เนี่ยคงจะใช้ตัวนี้ไม่เหมาะละ
อ๋อ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกเรื่อง internal อีกที
โอเคได้เลย
นะตอนนี้เราน่าจะมีสองเรื่องที่เราสามารถเห็นด้วยเครื่องนี้ได้ก็คือ Surface กับ Corona
โคโรนาโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวไอจะลอง gen surface
อ้าว
ดูว่าเครื่องเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่า
อ่ะเปิดยัง
เปิดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะลองมาดูโหมดไอตัว generator นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไอจะ gen ให้เป็น partial discharge แบบ surface
เดี๋ยวเราลองลองแบบ
จะลองดูว่า
Surface ก่อนใช่ไหมครับน้องแอร์
ใช่จะลองดูแบบ surface ว่ากล้องมันจะจับได้หรือเปล่า
อ่านะครับอ่าแต่จริงหูเราได้ยินเหมือนกันนะเนี่ยนะแต่เบาๆนะ
โอเค ค่ะ
อ่าเป็นเสียงคล้ายๆเสียงอาร์คเนี่ยได้ยินบ่อยเนี่ยในเสาไฟนะ
ใช่เพราะว่ามันเสียงคุ้นๆนะ
อ่าคุณๆนะเหมือนเราเวลาเราเดินโดยเฉพาะหลังฝนตกไปใหม่ๆนะเอออ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราน้องแอนลองตั้งนะเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องนั้นวัดดูนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้งตรงนี้นะพี่ตั้งตรงนี้นะครับอ่าพี่ตั้งตรงนี้เนาะอ่าน้องแอนลองวัดดูสิครับอ่าก่อนอื่นก่อนอื่นน้องไอต้องเลือกต้องเลือกโหมดก่อนเนาะอ่านะครับ
โอเค ได้ โอเค
ตอนนี้เราเลือกเป็นโหมด
โอเค
Partial Discharge ละนะครับอ่านะโอเคแล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลือกตรงนี้ตรงนี้มันเรียกว่า พี อาร์ พี ดี Spectrum นะครับ จริงๆ
อืม
เอ่อ พี อาร์ พี ดี ก็ถือว่าเป็นศัพท์เฉพาะนะครับอ่าที่บอกชนิดของ Partial Discharge ได้
อืม
นะครับนะเป็น Phase Resolve นะครับ
พีอาร์ พี ดี
อ่า พี อาร์ คือ Phase Resolve นะครับ Partial Discharge นะครับ
โอเคเอาไว้บอกชนิด
บอกชนิดนะบอกการเกิดเราเราสังเกตนะครับน้องอายเห็นไหมครับว่า pattern การเกิดเห็นไหมอันนี้คือ ห้าสิบเฮิร์ตซ์
ค่ะ
นึกภาพ sine wave เนาะ
อ่า
อ่าเรานึกภาพ sine wave ก็คือมี สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมเนี่ยตัวเลข
อืม
สามร้อยหกสิบ คือ สามร้อยหกสิบองศาในหนึ่ง cycle
อืมคือมันจะเกิดแบบนี้เรื่อยๆเกิดซ้ำ
ใช่เกิดซ้ำ เกิดซ้ำตาม power frequency ห้าสิบเฮิร์ตซ์ที่จุดเดิมที่มุมของ
ที่จุดเดิม อ่า
sine wave นั้นๆ
โอเค
อย่างตอนนี้มันเกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นตาม
เนี่ยมันก็คือนี่พี่ก่อนว่ามันเป็น surface ใช่ไหม
อ่าใช่ไหมก็คือหนึ่งคือจับ
surface discharge อ่า
pattern ได้ละอ่าจับ pattern ในในการเกิดซ้ำ
อืม
ในความถี่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์
อือหือ
นะอีกอันหนึ่งคือเขาได้มีอัลกอริทึมในการเรียนรู้ของเครื่องไว้แล้วว่า การเกิดแบบเนี้ยเขาเรียกว่า surface
อ๋อ
เครื่องเลยช่วยบอกให้
นี่ไงมันถึงขึ้นแบบนี้
ใช่ครับ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะนั้นเนี่ย กรณีที่เราไปตรวจวัดบางจุดเนี่ยครับมันอาจจะไม่ใช่ Partial Discharge ก็ได้
อืม
แต่มันมีความถี่นั้นอยู่แต่ความถี่นั้นอาจจะไม่ได้เกิดสอดคล้องกับ power frequency ถือว่าไม่ใช่ Partial Discharge
อืมแต่ว่าเครื่อง detect ได้
detect ได้
detect ได้แต่ว่าไม่ได้ขึ้นว่าเป็น พี ดี ชนิดไหน่
ใช อ่าอันนี้ surface นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนบ้าง
พี่ก่อนลองเปลี่ยน
อ่าเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้นะอ่าเป็นโคโรนาบ้าง
โอเค
เป็นโคโรนาบ้าง
เดี๋ยวลองว่าเครื่องจะจับได้เป็นอะไรหรือเปล่า
อ่าดูนะครับ อ่าลองดูสิครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมเราสังเกตเนาะ
แม่
pattern เปลี่ยนไหมฮะ
pattern เปลี่ยน
อ่า pattern เปลี่ยนรูปแบบเห็นไหมที่สำคัญคือบอกด้วยไหมว่าเป็นโคโรนา
รูปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าคือคือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านี่คือโคโรนา นะ
เออ
อ่า
เครื่องมันฉลาดนะเนี่ยพี่ก่อน
ฉลาดมากเห็นไหมก็คือคืองี้คือ ต้องฉลาดเพราะว่าถ้าเราใช้คนนะเป็นเป็นการวิเคราะห์เนี่ยเราจะพบว่ามันมี
ในการวิเคราะห์อะเนาะ
error เรื่องของ human error ได้
อืม
ทีนี้ นึกภาพนะไฟฟ้าแรงสูงเนาะอย่างเงี้ยโคโรนาใช่ไหม เราต้องมั่นใจเราที่เราจะต้องปีนขึ้นไป เราไปแก้
อืม
นึกภาพสมมติเราไม่มั่นใจว่ามันโคโรนาหรือเปล่าเราปีนขึ้นไปเราไปแก้เสียเวลาไหม
เสียเวลาอันตรายด้วย
เสียเวลาอันตรายเพราะมันอยู่ที่สูงใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยการใช้เครื่องมือตรงนี้คือเฮ้ยเรามั่นใจได้เลยว่านี่มันคือโคโรนา
ใช่ อืม
อ่านะ
แล้วถ้าหนูอยู่ไกลๆมากๆอะพี่ก่อน
อ่า
มันสามารถเห็นได้ไหม
โหเครื่องนี้นี่เห็นได้เป็นร้อยร้อยเมตรนะ
อืมแต่พอได้ยินเสียงแบบเนี้ย
อ่าน้องไอ วัดวัดกันเลยอ่ะดูนะอ่าพี่ย้ายย้ายเลยนะย้ายมาวางตรงนี้เลยนะ น้องไอยังเห็นอยู่ไหม
เห็นอยู่ก็ยังขึ้นเป็นโคโรนาเหมือนเดิม
เห็นไหมฮะอ่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยวัดได้เป็นร้อยร้อยเมตรเลยนะครับ เป็นร้อยร้อยเมตรเลยอ่านะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหม
โอเค
โอ้โหนะ จะมีเครื่องอะไรดีไปกว่านี้ครับ
ฉลาดเกิน
<laughs>
พี่ก่อน
ครับ
โอ้โห น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะเนี่ยหนูว่ามันพกพาสะดวกเลย
อ่า
ดูแข็งแรงมาก
อ่าแข็งแรงมากโอ้ตัวตัวนี้นี่นะน้องอายเครื่องมือตัวนี้นะเวลา โดนน้ำ เขาเขากลัวมากคืออย่างนี้
พกไปหน้างานเนาะ
เออไปหน้างานแล้วบางทีฝนมันตก
อืม
อ่าคือบางครั้งเนี่ย Partial Discharge เนี่ยเออเราจะเห็นชัดมากๆเนี่ยก็คือหลังจากแบบเวลาจะชื้นอากาศชื้นๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
นะครับทีเนี้ยบางครั้งฝนมันก็ปล่อยๆทีเนี้ยไอ้น้ำเวลามันเข้าไมโครโฟนอ่ะเขาก็กลัวมันเสียหายแต่ตัวนี้นี่มาตรฐาน ไอ พี ระดับเทพเลย
อืม
เพราะนั้นอันนี้คือป้องกันน้ำด้วย ป้องกันน้ำกันฝุ่นนะครับเพราะนั้นคนใช้งานเนี่ยนะมั่นใจได้เลยว่าเครื่องนี้โคตรทน
อืมก่อนแล้วมัน แล้วถ้าสมมติว่าอ่ะเราถ่ายรูปออกมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เราทำ report ได้ไหมตัวเนี้ย
อ่า ทำ report ยืนยันได้เลย ส่งต่อให้ให้กับผู้ปฏิบัติงานได้เลยว่าควรทำตอนไหน
โอเค
ตาม severity
ง่ายด้วย
อันไหนอันไหนรุนแรงมากทำก่อน อันไหนรุนแรงน้อยก็เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง
อืม โอ
เขาเรียก้ว่าเรียงลำดับ priority ให้เราด้วยในรายงาน
อืม โอเค วันนี้นะคะ
อืม
ได้มาเรียนรู้กับพี่ก่อน เยอะแยะเลย ได้ทั้งความรู้เรื่อง Partial Discharge แล้วยังได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการใช้กล้องถ่ายภาพเสียงด้วย
อ่า acoustic camera
โอเค acoustic camera นะคะ
อ่าของ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ก่อนมากค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ที่ให้ความรู้กับเรานะคะ
ขอบคุณที่เชิญมา
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
ย